สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหัดปลูกนะคะ วันนี้พิงจะพามาทำน้ำหมักขี้วัวค่ะ ทำง่ายๆ แล้วก็หมักแค่หนึ่งคืนก็ใช้ได้แล้วค่ะ อุปกรณ์ในการทำของเราก็จะมีขี้วัว แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เริ่มจากเทมูลงัวลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เขาจมลงในน้ำนะคะ ให้เขาไม่ให้เขาฟูค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปเลยค่ะ เราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปเพื่อให้เขาช่วยย่อยนะคะ แล้วก็ยังทำให้น้ำหมักมูลงัวของเราไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาเพิ่มไนโตรเจนให้กับพืช เร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชแข็งแรงและโตได้เร็วเป็นสามเท่าเลยค่ะ สามารถใช้ฉีดพ่นทางใบแล้วก็ลดราดทางดินได้ค่ะ เมื่อเราใช้ลดราดทางดินนะคะ จะทำให้รากเขาแข็งแรง แล้วก็ ทำให้รากเขาหาอาหารได้ดีขึ้นค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ การหมักมูลงัวของเรา หมักคืนเดียวก็ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่พิงค์ทำไว้นะคะ อันนี้น้ำหมักมูลงัวที่พิงค์ทำไว้นานแล้วค่ะ ก็ใช้ได้เรื่อยๆนะคะ เราสามารถหมักแล้วก็ใช้ไปจนหมด พอหมดแล้วเราก็เอา เอามาใช้คลุกใส่ดินก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ใส่น้ำหนึ่งคูต่อน้ำหมักมูลงัวจริงๆควรใส่เกือบเต็มเลยก็ได้ค่ะ นี่พิงค์ใส่น้อยไปหน่อย เพื่อจะเอามาลดราดทางดินค่ะ น้ำหมักมูลงัวนะคะ ก็จะช่วยเรื่องการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ทำให้พืชมีใบเขียวงาม แล้วก็ทำให้สังเคราะห์แสงได้ดีค่ะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันเชื้อราด้วยนะคะ พืชกินใบนะคะ จะเหมาะมากเลยค่ะ อย่างที่เคยได้ยินปู่ย่าตายายพูดแหละค่ะ คือท่านบอกว่าขี้หมูกินหัว ขี้วัวกินใบ ขี้ไก่กินผลค่ะ แต่มันก็จริงนะคะทุกคน เวลาเราเอาปุ๋ยขี้วัวเนี่ยไปไปไปใส่ผักนะ ผักเราจะเขียวงามมากค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผักพืชกินผลนะคะ จะต้องเป็นขี้ไก่จริงๆค่ะ ถ้าใส่ปุ๋ยมูลไก่นะจะจะดกค่ะ เคยปลูกถั่วอยู่ว่าใส่แต่ขี้ไก่ก็ดกมากเลยค่ะ นี่คือผักชีนะคะ ถ้าใครปลูกแล้วเน่าเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ ตัดแก้วพลาสติกที่เรากินเหลือนะคะ เรามาตัดแล้วก็ครอบครอบค่ะ ทุกคนพิงลองละ ปรากฏว่าไม่เน่าค่ะ อันนี้คือเน่านะคะ แล้วก็เหลือแค่นี้ อันนี้ปลูกก่อนค่ะ ไอตัวเมื่อกี้ปลูกที่หลัง แล้วก็ก็ลองครอบแก้วพลาสติกดู ปรากฏว่าไม่เน่าค่ะ อันนี้ระวังการให้น้ำก็แล้วก็ยังเน่า พอล้มแล้วก็เน่างงมากเลยค่ะผักชี การให้ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวพิงพิงก็จะให้น้อยๆแต่ให้ประมาณสามวันครั้งค่ะ เขาก็จะเขียวงามแล้วก็โตเร็วขึ้นนะคะ คะน้าถ้าปลูกแบบนี้ก็จะเก็บทีละนิดทีละหน่อยค่ะ เพื่อไปใส่พวกกะเพราอะไรก็พอได้รับประทานค่ะ เคล็ดลับมาอีกแล้วค่ะทุกคน นี่คือไซส์มุ้งกลางเลยค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนะปลูกผักตื่นมายอดหายต้นหายทุกวันก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ ถือว่าได้ผลนะคะ ยอดยังเหลือเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ เหลือแต่หนอนค่ะที่เหมือนเขาเขาโตมากับยอดผักมั้งคะ ได้แต่เก็บออกแต่ก็ดีกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ มันใช้ได้ผลนะคะ อยากแนะนำให้ทุกคนแบบที่ชอบปลูกผัก ลองดูค่ะ เราก็จะได้ผักที่ปลอดสารเคมีแล้วก็ปลูกง่ายไม่ต้องยกไปยกมานะคะ ก็จะสบายต่อเราค่ะ ดูแลง่ายค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พิงได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็เม้นในใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ